อาจารย์โอ้โหช่วงนี้นี่คือเรียกว่าประเด็นการเมืองนะ มันก็มาแบบ ถี่ๆเลยนะคะอาจารย์วันนี้มีท่าทีใหม่ๆนะคะอย่างเช่นกรณีอย่างล่าสุดของคุณทักษิณเองนะคะแล้วก็เรื่องของการไปยื่นที่ว่าคุณพิธาซึ่งหลังๆก็จะตามโพลต่างๆก็มาแรงนะคะเรื่องของการถือหุ้นสื่ออะไรก็ตามเนี่ยนะคะอาจารย์คิดว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่จะมา
ครับ ครับ
พลิกกระแสในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ได้ไหมคะอาจารย์คะ
ประเด็นเรื่องคุณทักษิณเนี่ย ผมคิดว่าเขาคงพยายามที่จะ สกัดกั้นทางผู้สนับสนุนเพื่อไทยไม่ให้ไหลออกนะครับ
อื
ครับ
เราสื่อสารมาในลักษณะนั้นขึ้นมา
ม ค่ะ
และในขณะเดียวกันมันก็อาจจะเกิดผลกระทบ ที่ อีกด้านอีกมุมหนึ่งนะก็คืออาจจะส่งผลให้บรรดาผู้ที่ไม่ชอบคุณทักษิณเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเกิด การพลิกไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์มากขึ้นก็เป็นได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มผู้ที่ไม่เอาคุณทักษิณเนี่ยก็อาจจะกระจัดกระจายในพรรคการเมืองสนับสนุนพรรคการเมืองต่างๆอย่างเช่นประชาธิปัตย์บ้างภูมิใจไทยบ้าง
ครับ
หรือพลังประชารัฐบ้างก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อเกิด สถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดความหวั่นไหว ว่าคุณทักษิณจะกลับมาแล้วก็อาจจะไป
ครับ
รวมศูนย์การสนับสนุนไปที่บุคคลที่เขาถือว่าอาจจะเป็น อะไรล่ะคู่ต่อสู้ที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับคุณทักษิณนะมันก็จะสร้างผลกระทบกับทางประชาธิปัตย์เนี่ยโดยตรง
อืม
ครับ
โดยเฉพาะในภาคใต้นะครับก็คงจะทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้นนะในการที่จะรักษา
อืม อืม
เก้าอี้ของตัวเองเอาไว้นะหลังจาก ที่ต้องเผชิญกับทั้งกระแสของพลเอกประยุทธ์ในภาคใต้ซึ่งก็มีเยอะอยู่แล้วแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็มาเจอกระแสของก้าวไกลอีก
ค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้ประชาธิปัตย์ตอนนี้เนี่ย ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอยู่พอสมควรนะครับ
อื ม
ครับผม
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่คุณนงพูดหยิบยกขึ้นมาก็คือว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็พรรคการเมืองที่แข่งขันกันในแต่ละพรรคเนี่ยก็อาจจะมีการพยายามที่จะ นำเอาประเด็นต่างๆที่จะลด คะแนนของคู่แข่ง
อ่า
อืม
ลงมาเนี่ยซึ่งอันนั้นเนี่ยก็มีทั้งข่าวจริงบ้างข่าวลวงบ้างสาดโทนบ้างอะไรต่างๆเนี่ยมากมาย
ค่ะ อืม
ที่เกิดขึ้นที่ในโลก สื่อสังคมออนไลน์ที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม
ก็อันนี้เนี่ย ผมคิดว่าคงจะ ทำให้ ทางก้าวไกลเนี่ย ก็คงจะ มีเรื่องที่จะต้องไปคอยตามแก้อยู่บ้างในระดับหนึ่งแต่ว่าก็
ค่ะ
ครับ
คงจะ ไม่ได้เสียสมาธิอะไรมากในช่วงนี้นะครับเพราะดูแล้วเนี่ยเขาก็มีความ มุ่งมั่นในการที่จะลงไปหาเสียงปราศัยหาเสียงเนี่ยมากกว่าแต่ก็คงจะมีทีมที่ลงไปจัดการ แต่ว่าในแง่ของจะไปกระทบคะแนนนิยมเขาหรือไม่เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะมีผลไม่มากนัก นะครับเพราะคนที่สนับสนุน
อืม
พรรคการเมืองต่างๆตอนนี้ โดยส่วนใหญ่90 95 ที่มีการสำรวจนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็ตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้ว ว่าจะสนับสนุนพรรคการเมืองใดอันการเปลี่ยนแปลงถ้ามีบ้างเนี่ยก็คงจะ
อืม
มีจำนวนไม่มากนักแล้วก็คงจะไม่สร้างผลกระทบ ในภาพรวมใหญ่ๆแต่อย่างใดนะครับ
อ๋อ swing vote น้อยมากถ้าอย่างนั้น
อืม
swing vote ก็เหลือไม่ถึง10%โดยประมาณอะไรประมาณนี้
ครับ
นะครับ ทีนี้นะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่ากรณีของคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ การแลนสไลด์นะฮะเลือกเพื่อไทยทั้งพรรคไปบริหารรัฐบาลทั้งหมดหรือว่าลักษณะเชิญชวนให้เลือกในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้ผลแล้วอันนี้อาจารย์มองว่ายังไงครับ
ครับอันนั้นผมก็เห็นด้วยนะครับ
ครับ
ก็คืออย่างแรกเลยเรื่องแลนสไลด์เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยมันทำท่าว่าจะไปในทิศทางนั้นนะ
ครับ
มันมาสะดุดเอาตอนช่วงอะไรล่ะช่วง ปลายเดือน เมษา น่าจะเป็นต้นเมษามากกว่า
ครับ
อือฮึ
ต้นเมษาก็เริ่มสะดุดแล้ว
ค่ะ
อืม
ต้นเมษาก็ต้นมีนาเนี่ยก็ไปถึงพีคจะทะลุแลนสไลด์ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าพอหลังการรับสมัครมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยก็เริ่มสะดุดนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เริ่มตกลง อย่างค่อนข้างจะรุนแรงนะ ในทางกลับกันทางก้าวไกลเนี่ย ก็ค่อยๆไต่ระดับมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จนกระทั่งตามมาเป็นอย่างมากเนี่ยในช่วงหลังๆโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเมษาต้นพฤษภาอะไรแบบนี้เพราะงั้นเนี่ย
ครับ
แลนสไลด์ของ พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คงจะจบ ลงไปแล้วนะครับ
อืม
โอกาสที่จะได้ไปทะลุ250เนี่ยผมคิดว่าคงจะมี ความเป็นไปได้ค่อนข้างจะน้อยนะครับ
ครับ
ก็คงจะอยู่ที่ระดับ200ต้นๆหรือว่า100ปลายๆอะไรแบบนี้นะ
อือหือ
ก็อาจจะอยู่ในลักษณะทำนองนั้น แต่ว่าในทางกลับกันทางก้าวไกลเนี่ยก็ทะลุ100ขึ้นมา
อื
อืม
มค่ะ โอ้อาจารย์นะคะอาจารย์ทีนี้ประเด็นเรื่องการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยล่ะคะ อาจารย์คิดว่าตรงนี้มันจะเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ต้องทบทวน ทางเลือกของตัวเองไหมอาจารย์
ก็คือตอนนี้เนี่ย มันก็ ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะตามโครงสร้างทางการเมืองของ
อืม
สังคมไทยเนี่ยเรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย
เสียงข้างน้อยอืมค่ะ
มันก็มีความไปได้อยู่ระดับหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าถ้าประชาชน เกิดความหวั่นวิตก ว่าจะเกิดสภาวะแบบนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าที่จะเลือกอีกฝ่ายหนึ่งแบบทะลุไปเลย
อืม
ให้เลย 376อันนั้นก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากว่าทะลุ376เนี่ยก็จบรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยก็ต้องพับฐานไป
ครับ
ไม่มีทางเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าพรรคการเมือง4พรรครัฐบาลปัจจุบันเนี่ย ก็อาจจะมีพรรค2พรรคเท่านั้นที่อาจจะมีโอกาสเสนอ บุคคลที่เป็นชื่อนายกได้ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าโครงสร้างการเลือกตั้งไทยเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระแส เพียงอย่างเดียวนะถึงแม้ว่ากระแสจะ
ครับ
ในช่วงปัจจุบันเนี่ยจะมีอิทธิพลในการกำหนด
ค่ะ
เยอะยิ่งถ้าหากว่า ประชาชนตื่นตัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยกระแสเนี่ยก็จะกวาดกระสุนเกือบทั้งหมด
อื ม
อืม
นะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่า ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ไม่มากนะเท่าไหร่นักเนี่ย
ครับ
อย่างเช่น ต่ำกว่า 70% เนี่ยอันนี้อิทธิพลของพวก ที่มีฐานเสียงมีหัวคะแนนมีเครือข่ายระบบอุปถัมภ์ประเภทบ้านใหญ่ทั้งหลายเนี่ย ก็อาจจะ มีโอกาสกลับ เข้ามาใน จำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็ เป็นนักเลือกตั้งอาชีพนะ
ครับ
อืม
แล้วเขาก็มีฐานคะแนนจัดตั้งอะไรต่างๆอยู่เรียบร้อยพอใกล้ถึงช่วงเลือกตั้งเนี่ย เขาก็อาจจะสามารถที่จะ ขับเคลื่อนจากคนทางการเมืองของเขาในระดับพื้นที่เนี่ย ให้ ฟื้นขึ้นมา ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นตั้งแต่เลือกตั้งอะไรล่ะเลือกตั้งล่วงหน้านะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการวางแผนล่วงหน้าไว้ค่อนข้างยาวพอสมควรนะที่เราเห็นในภาคอีสานบางภาคเนี่ย ที่คนใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตนะครับ กันมากเป็นพิเศษและที่สำคัญก็คือ คนสูงอายุ ก็ยังอุตส่าห์ออกมาเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตของตัวเอง
อืม
ทั้งที่ถ้าดู
ครับ
ตามสภาพปกติแล้วเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยก็ไม่น่าจะ ไป ออกเสียงเลือกหน้า เช่นนั้นนะครับเพราะว่ารอให้ถึงวันเลือกตั้งแล้วก็ลงคะแนนในเขต
ค่ะ
ในหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านเนี่ยมันก็จะสะดวกกว่าเยอะเลย
อ
ปกติเลือกตั้งนอกเขตเนี่ยเขาก็มักจะ
ืม
มีเป้าประสงค์ให้คนที่อยู่ ต่างจังหวัดนะไม่ได้อยู่บ้านเกิดของตัวเองต้องไปทำงานต้องอะไรแบบนี้นะ ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์อันนี้ได้แต่ว่าถ้าเป็นในเขตเนี่ยมันก็ถ้ามาเลือกกันมากๆเนี่ยมันก็ย่อม ส่งสัญญาณที่ผิดปกติออกมาซึ่งที่จริงเนี่ยกกต.ก็น่าจะไป
อืม
ดำเนินการสอบสวนนะให้ละเอียดว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
อาจารย์ว่าความผิดปกติหรือความไม่ปกติที่เกิดขึ้นในวันเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย มันก็มีหลายปมนะคะ ที่ก็ทั้งผู้ใช้สิทธิ์เองก็ชี้หรือว่าบรรดาพรรคการเมือง
อืม
เองเขาก็ชี้ปมเหล่านี้อาจารย์ว่ามันจะมีสิทธิ์ไปจนถึงว่า จะบานปลายไปจนถึงขั้นว่าการเลือกผลการเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือว่าอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ขนาดนั้นไหมคะอาจารย์คะ
ผมก็คงจะต้องดูว่าไอการเลือกตั้งล่วงหน้านั้นเนี่ยเขาจะมีการ มีใครไปยื่นร้องเรียนบ้างนะ
อืมค่ะ
ถ้าหากว่าจะมีการโมฆะเนี่ยก็อาจจะมีเป็นบางจุด นะ ก็ได้แต่ว่าคิดว่ามันไม่น่าจะไปโมฆะทั้งหมดนะ
อ๋อค่ะ
แต่อาจจะเป็นบางจุดที่มีปัญหา เพราะว่าอันนี้เนี่ยโดยหลักการเนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าการเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งใดเนี่ยถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเขาก็จัดเลือกตั้งใหม่ในหน่วยนั้น
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราถือหลักคิดแบบนี้เนี่ย ให้มันคงเส้นคงวากันเนี่ย ถ้าหน่วยไหนมีคนไปร้องเรียนหรือว่าสถานที่เลือกตั้งใดมีคนไปร้องเรียนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะมีการเลือกตั้งใหม่หรือเป็นโมฆะเนี่ยก็น่าจะเป็นการโมฆะเฉพาะในหน่วยนั้น
อือฮึ
มากกว่าที่จะไปทั้งหมด
อืม
เพราะถ้าไปทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดความไม่แฟร์กันขึ้นมาข
ครับ
อือฮึ
องคนที่จะไปใช้สิทธิ์ เพราะว่าต้องไป ออกจากบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับดูคนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย
ใช่อาจารย์อืม
ทั้งร้อนคนก็เยอะแต่ละคนก็ไปใช้เวลาเลือกตั้งล่วงหน้าอยู่หลายชั่วโมง
ค่ะ
มันเป็นความเหนื่อยยากลำบากของประชาชนนะครับซึ่งอันนี้มันก็เกิดมาจากการทำงานที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ของกกต.
อืม
ครับ
ที่สร้างความยากลำบากให้กับประชาชนในการออกไปใช้สิทธิ์
อืม
แทนที่จะเอื้ออำนวยความสะดวก ให้กับประชาชนไปใช้สิทธิ์เนี่ยครับกับ
อืม
อืมค่ะ
ไม่กระทำนะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องทบทวนนะ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็ในวันเลือกตั้งทั่วไปวันที่ 14 เนี่ย ก็คงจะต้องแก้ตัวนะกกต.ก็คงจะต้องทำงานแก้ตัวให้ดีขึ้นมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเสียงที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ นะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีมากขึ้นความชอบธรรมของกกต.ก็จะลดลงยังไงก็ต้องคงจะต้องรักษาเกียรติภูมิของตนเองเอาไว้บ้างนะครับใน
ครับ
ฐานะที่เป็นผู้ จัดการการเลือกตั้งแล้วก็เป็นองค์กรที่ควรจะส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยนะครับ
อือฮึ
ในการทำให้ประชาชนใช้สิทธิ์ อย่างสะดวกสุจริตและก็เที่ยงธรรมนะครับ
ค่ะ อื
ครับผม
ม
อันนี้ผมไม่รู้ว่าพูดแบบหวานๆไปหรือเปล่านะ
<laughs>
<laughs> ครับผม
เพราะว่าความเป็นจริงก็คือว่ากกต.ชุดนี้เนี่ยมันก็มาจากสวมาจากคณะรัฐประหาร
อืม
ครับ
ซึ่งดูรากฐานที่มาที่ไปแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจะเอื้อต่อการส่งเสริมความคิดในระบอบประชาธิปไตยเท่าไหร่นักนะครับ
อืม ครับไม่เป็นไรฮะอาจารย์เราใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์บ้างก็เป็นเรื่องดีครับอาจารย์ ครับผมอ่า
ค่ะ
โฆษณาล่าสุดนะฮะของพรรครวมไทยสร้างชาติที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้นอกจากเรื่องของการยิงเลเซอร์อาจารย์น่าจะได้ชมแล้วอาจารย์มองว่า
ครับเห็นแล้วครับ
ยุทธศาสตร์ล่าสุดของการออกโฆษณาตัวนี้มุมมองของอาจารย์นะครับหรือว่าจะเป็นมุมมองด้านอื่นๆก็ได้นะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับยุทธศาสตร์อาจารย์มองว่ายังไงครับ
นี่แหละเพราะความอยากจะชนะจนมากจนเกินไปของพรรคการเมืองบางทีทำอะไร
ครับ
อืม
ก็อาจจะไม่คิดหน้าคิดหลัง
อืม
นะ
อืม
ว่าจะสร้างผลกระทบอะไรออกมาบ้างนะครับ
ครับ
ก็เป็นอะไรล่ะเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นสิ่งเตือนใจให้กับบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายนะ
ครับ
ว่าถึงแม้ว่าชัยชนะเนี่ยใครมันก็ต้องการในนั้นก็เราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าก็ควรจะดูกติกาดูกฎหมายให้ละเอียดนะครับ
ครับ
ว่าจะทำเรื่องใดได้บ้างทำเรื่องใดไม่ได้บ้างเพราะ ถ้าทำไปในเรื่องที่มันละเมิดหรือว่ามีความสุ่มเสี่ยงในการละเมิดกฎหมายมากเนี่ยมันจะสร้างผลกระทบไม่ใช่เฉพาะแต่ ตัวผู้ทำนะครับมันก็จะกระทบกันทั้งพรรคอ่ะ ใน
ครับ
ท้ายที่สุดก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยก็พรรคเขาก็ออกมา พยายามบอกปัดแล้วว่าไม่ใช่เรื่องของพรรคเป็นเรื่องของตัวบุคคลแต่ว่ายังไงก็ตามเมื่อออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็
อืม
ย่อมสร้างผลกระทบต่อพรรคไม่น้อยทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็เช่นเดียวกันก็ อย่างหลายๆพรรคเนี่ยในช่วงท้ายๆเนี่ยเขาก็จะออกคลิปมานะ อย่างทางเพื่อไทยเองเนี่ยก็ออกคลิปสัมภาษณ์คุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
อืม
แล้วก็คุณเศรษฐาขึ้นมา
ครับ
แต่ว่าพอดูคลิปนั้นเนี่ยคือมันทำให้ผม กลับมองว่าคุณเศรษฐาเนี่ยวุฒิภาวะแกไม่ค่อยพอนะในการ
อืม
อืม
ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
อืม
คือดูการตอบคำถามแล้วเนี่ย ก็ดูว่ามันยังขาดไปอะไรอีกเยอะโดยเฉพาะประเด็นที่คนตั้งคำถามว่าทำไมไม่ออกไปดีเบตเนี่ยนะ
อือหือ
ครับ
เพราะว่าแคนดิเดตพรรคอื่นเนี่ยยกเว้นพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐอันนั้นก็เข้าใจได้อยู่เพราะว่าเขาเติบโตมาจากพวกทหารแล้วก็จับพลัดจับผลูมา
ครับ อืม
ในระบบการเลือกตั้งแต่ว่าคุณเศรษฐาเนี่ยก็ตั้งใจมาโดยตรงเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง แล้วก็ไปตอบในลักษณะที่ว่าไปปราศัยก็คือการปราศัย ใช้เวลาในการปราศัยเนี่ยมันทำให้ได้ข้อมูลปัญหาความต้องการของประชาชน ในพื้นที่ที่ตัวเองเดินทางไปปราศัยนะครับก็จะถนัดปราศัยมากกว่า
ครับ
แต่การดีเบตเนี่ยเขาก็ ไม่รู้ปัญหาอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เขาตอบ มันก็ทำให้ชวนผมคิดว่าเขาคงไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการดีเบตเท่าไหร่นักแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่า
อืม
เขา ไม่ค่อยได้เตรียมตัวอะไรทางการเมืองนะครับเพราะ
อืม
อืม
ไอ้เวทีดีเบตเนี่ยมันเป็นเวทีที่ผู้สมัครแคนดิเดตเนี่ยจะต้องมาประชันแนวทางในการแก้ปัญหา
อือหือ
ต่างๆกันแล้วไม่ใช่เป็นเวทีที่จะไปรู้ปัญหานะครับไม่มีใครเขาทำอย่างนั้น
อืม ครับ
แล้วก็ต้องตอบประเด็นเกี่ยวกับจุดยืนวิสัยทัศน์ทางการเมืองไปข้างหน้าว่าจะเอายังไงนะไม่ใช่มารู้
ครับ
ปัญหาในเวทีดีเบตนะคงจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการดีเบตเท่าไหร่นัก แล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ค่อยพร้อมอ่ะ
อ
ครับ
ก็คือว่าคนที่จะลงสู่สนามทางการเมืองเนี่ยเขาต้องศึกษาปัญหาความต้องการของประชาชนมาก่อนแล้วเป็นอย่างดีให้รอบคอบรอบด้านแล้วก็ลึกซึ้งแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็
ืม
คิดนโยบายแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็พร้อมที่จะมาโชว์ แนวทางของตัวเองในเวทีดีเบตแข่งกับคู่แข่งนะแต่ของคุณเศรษฐาเนี่ย
อืม
มันก็ดูว่าถึงความไม่พร้อมของแกไปก็ไปพูดว่าต้องไปหาปัญหาความต้องการของชาวบ้าน ก็เลยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เขาเลยไม่กล้าไปดีเบต
อืม
เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้
ครับ
ปัญหาความต้องการของชาวบ้านที่ลึกซึ้งพอที่จะเสนอแนวทางอะไร ในการแก้ไขปัญหาของชาวบ้านได้
ครับ
ก็เดี๋ยวกลัวว่าผู้อะไรล่ะผู้ดำเนินการบางคนเนี่ยก็ชอบตั้งคำถามแบบจี้ๆนะแล้วก็
อืม
อืม
อะไรอาจจะหลุดออกมาก็เลยกังวลถ้าหลุดออกมาแล้วก็อาจจะเสียคะแนน
ครับ
แต่ว่ามันก็อย่างอันนี้แหละมันแทนที่สัมภาษณ์แล้วจะได้คะแนนก็กลับ เสียคะแนนไปอีกนะก็มัน
เสียคะแนนอืม
อืม
มีประเด็นที่เป็นจุดอ่อนที่ทำให้ถูกนำมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ เรื่อยหรือว่าอย่างอะไรล่ะคลิปของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยที่ออกมา
อืม ครับ
ค่ะ
ข้าราชการเป็นขอทานอย่างเงี้ย
เออฮะ
อืม
มันดูแล้วมันก็ มันเป็นสภาพความรู้สึกที่มันสร้างความหดหู่
อ
นะ
อืม
คืวามสิ้นหวังอะไรแบบนี้เป็นต้นนะแล้วก็ไปด้อยค่าเป็นข้าราชการเป็นไปเป็นขอทานแล้วก็
ม
อืม
เมสเสจที่ปล่อยไปเนี่ยมันก็ไม่ตรงกับ สภาพความเป็นจริงอ่ะของคือตั้งใจอาจจะตั้งใจที่จะแซะก้าวไกลนะ
อ
ครับ
แต่ว่า
ื ม
มันก็ไม่ตรงอ่ะเพราะว่าก้าวไกลเองก็ไม่ได้มีนโยบายในการยกเลิก บำนาญนะก็พูดกันไม่รู้พูดกันเท่าไหร่แล้วนะครับ
อืม
มันก็เลย
ครับผม
แทนที่จะได้ผลบวก
อืม
ก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ดีไม่ดีก็อาจจะถูก นำไปฟ้องได้เหมือนกันว่า
ครับ
ปล่อยข้อมูลที่ไม่ตรงกับความจริง ในการทำให้คะแนนคู่แข่งเนี่ย
อืม
เสียหายอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะในการที่จะเอาชนะกันในช่วง ใกล้ๆกับวันเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องคิดให้รอบคอบนะทั้ง
ค่ะ
ครับ
ผลบวกผลลบของพรรคการเมืองแต่ละพรรค
ครับครับ
นะ ในการนำที่จะนำมาใช้
ครับ
ส่วนจุดหนึ่งที่จะต้องระวังอย่างมากเลยก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องของการซื้อเสียงในอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
อืม
ซึ่งก็ในช่วง 2-3 วันสุดท้ายที่พวกเราเองก็รู้จักกันในนามคืนวันหมาหอนเนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับ
พวกนี้ก็จะแสดงอิทธิฤทธิ์มาในช่วง เนี่ยก็คงจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์นะก็เป็นจุดที่ทางกกต.เนี่ย
ครับ
ก็จะต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น เพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นและเป็นการบิดเบือนเจตนารมณ์ในการเลือกตั้งไปนะครับ
อืมค่ะค่ะเอาละค่ะอาจารย์ประเมินสั้นๆช่วงสุดท้ายนี้ก็อาจารย์คิดว่าจะมีอะไรที่จะพลิกได้อีกไหมคะในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ค่ะ
คือก็สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นมาได้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามีพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยอาจจะเสนอ ถ้อยคำที่มันอะไรล่ะ ถ้อยคำมันที่แหลมคมโดนใจชาวบ้าน
อืม
ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้คะแนนเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ถ้าเสนอถ้อยคำที่ไม่แหลมคมหรือว่าทำให้ ชาวบ้านไม่ชอบเนี่ยคะแนนก็อาจจะลดลงนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ประเด็นความผิดปกติต่างๆนั่นแหละที่จะเป็นตัวที่อาจจะทำให้เกิด
ค่ะ
ประเด็นปัญหาขึ้นมาแก่พรรคการเมืองเหล่านั้นนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
วันนี้ตรวจสอบกับอาจารย์เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
อาจารย์
อาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ